สวัสดีครับเพื่อนๆ อาร์ อี ซี ยู ที่รักของอาจารย์มนุษย์ทั้งหลาย นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันคริสต์มาสอีฟนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดพระเยซู ชาวคริสต์เขาก็จะกลับบ้านกลับช่อง ไปพบพ่อแม่เขา ก็เหมือนคนจีนนะครับ คนจีนตรุษจีนเดือนหน้านะครับ กลับไปเยี่ยมพ่อแม่ วันนี้เป็นวันคริสต์มาส แต่มันใกล้ปีใหม่ และต้นปี หกแปด คลิปวันนี้ผมก็จะพูดถึงของขวัญที่ท่านรัฐบาลอยากจะให้ประชาชน ซึ่งพอจะเห็นแล้ว บ้างพอสมควรนะครับ ซึ่งคุณพ่อก็ลงมาเล่นด้วย นั้นคลิปนี้จะชื่อว่าของขวัญที่รัฐบาลอยากจะให้ประชาชน กับของขวัญที่ประชาชนอยากจะได้ ไม่เหมือนกันนะครับ นะครับ คุณทักษิณบอกว่า หรือคุณอุ๊งอิ๊งว่าอยากจะให้ของขวัญแก่ประชาชนด้วยอะไรนะครับ ด้วยการหาบ้าน นะครับ ดาบ้านดอกเบี้ยถูกๆ เช่าระยะยาวไม่เกิน สี่พัน บาทให้ประชาชนชาวไทย ผมก็พูดคราวที่แล้วแล้วว่าตรงเนี้ย มันไม่ใช่ของขวัญเร่งด่วน ของขวัญปี หกแปด ที่เร่งด่วนคือประชาชน อยากจะได้ของขวัญจากรัฐบาลของผู้หญิงคือน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม ไปซ่อมแซมบ้านเขา นะครับ แล้วก็ให้เขาปลูกข้าวปลูกอาหารที่มันนั่นนี่คือของขวัญเร่งด่วนของประชาชนที่อยากได้ คนละเรื่องเลยนะครับ ของขวัญที่รัฐบาลอยากให้กับของขวัญที่ประชาชนอยากได้ แล้วของขวัญบางตัว ที่จะให้ประชาชนติดลบคราวที่แล้วผมพูดแล้ว อย่าขึ้นนะครับ ภาษีห้ามขึ้นภาษีเด็ดขาด ภาษีแวตที่ห้ามขึ้น ทำร้ายประชาชนทั้งหมดห้ามขึ้นภาษีนะครับ แล้วอะไรที่ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งให้ คาสิโนนี่อย่าเพิ่งให้อย่างเงี้ย ภาษีอย่าเพิ่งให้อีกอันที่มีปัญหามากๆคือ จะขึ้น ค่าแรง สี่ร้อย หกร้อย บาท ท่านสั่งให้เอกชนขึ้นค่าแรงนะครับ เอกชนเขาเจ๊งหมดแล้ว ขณะนี้นะครับ ช่องสามก็ไล่ออกหมดแล้ว โอ้ใครๆก็ไม่เป็น เอกชนเนี่ยไม่มีงานทำตกงานตกงานตกงาน นะครับ แล้วท่านยังจะไปทำร้ายเขาอีก นี่คืออย่าทำอย่าทำอย่าทำนะครับ ขึ้นค่าแรงเนี่ย ถึงแม้เอกชนที่มีโรงงานบอกให้เขาขึ้นค่าแรง เขาก็ขึ้นไม่ได้นะฮะ เพราะมันขาดทุน คนงานก็ไม่มีออกหมด เพราะฉะนั้นขอของขวัญที่ประชาชนอยากจะได้ ขีดเส้นใต้ ประชาชนอยากจะได้สามอย่าง เรื่องภาษีทั้งนั้นนะครับ มันเร็วนะ หนึ่ง ยกเว้นภาษีแก่พื้นที่ที่น้ำท่วม เขาเรียกภาษี อสังหาริมทรัพย์นะ หนึ่งปีเลย ยกเว้นไปเลย สองยกเว้นภาษีให้ เอส เอ็ม อี ผู้ที่มีรายได้น้อย รายได้ต่ำกว่า หมื่นห้าพัน น้อยได้บาท ไม่เก็บภาษีรายได้ ซึ่งมันนิดเดียวครับ มีสองเรื่องละ ได้ภาษีสองเรื่อง คนจนได้ภาษีนะครับ คนน้ำท่วมในลดภาษี ใช้ภาษีตัวนี้สองอันเป็นตัวนะครับ ก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทำปีเดียวก็ได้ครับ แล้วปีหน้ามาว่ากันใหม่ แล้วอย่าขึ้นแวตเด็ดขาด ถ้าขึ้นแวตไม่ได้รัฐบาลท่านจะอยู่ไม่ได้แล้วจะบอกให้ แล้วก็อย่าทะเลาะกัน รัฐบาลท่านยังทะเลาะกันระหว่างนะฮะ บี โอ ที เราแบงก์ชาติไทยกับกระทรวงคลังยังไม่จบครับนี่แหละครับยังหาประธานไม่ได้เลยอย่าทะเลาะกัน แล้วก็ท่านระวังไว้ การเมืองจะรุนแรง อาชญากรจะเต็มเมืองอีกสองเรื่องครับ เลือกตั้งปีหน้าสจต่างๆฆ่ากันตายอีกท่านดูสิครับ แล้วรัฐบาลกลางลงมาเล่นอีก คุณพ่อลงมาเล่นอีก โอ้มันก็วุ่นวายกันใหญ่เลยขนาดนี้นะครับ หนึ่งอาชญากรนะครับ ปีหน้านะอาชญากรสองคนตกงานนะครับท่านยังไม่ได้พูดเลยเลยเรื่องสองตัวเนี่ยนะครับ มันจะกระทบกระทั่งเราเงินเฟ้อข้าวของจะแพง ผมพูดแล้วเจ็ดเรื่องที่มันปัจจัยลบนะครับ ท่านดูปัจจัยลบแล้วให้ของขวัญกับปัจจัยลบจำไว้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันคริสต์มาสผมไม่ใส่เสื้อสีแดงอะผมใส่เสื้อสีดำคือเตือนเตือนภัยไว้พายุมาพายุมาพายุมา พายุมาคราวนี้เราไม่รู้เป็นไง ยืนอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ทางธรรมชาติพายุก็เข้าเวียดนาม ของเราผมคราวที่แล้วผมบอกแล้วมีพายุกว้างๆนะครับ เรากำลังจะรบและขณะนี้ดูสิครับ เรากำลังจะรบกับเขมรรบกับพม่าอย่างเงี้ยพูดหลายทีแล้วอย่ารบอย่าใช้กำลัง อย่าใช้กำลัง ทั้งอย่างมันสุมเข้ามา รัฐบาลท่านนายกอุ๊งอิ๊งต่อปีหน้า ถ้ามีปัญหามากอย่าลืมนะครับ ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ หรือลาออกจากนายกให้เลือกตั้งนายกกันใหม่ คุณพ่อจะได้ขึ้นมาบนเวทีสักทีนี่คือปียี่แปดหกแปดเป็นปีที่ปวดหัวมากๆ ในเรสเซตป้องกันตัวเองไว้ ผมพูดคราวที่แล้วว่าเก็บเงินสดไว้ใช้จ่ายในเรื่องวิกฤตการณ์ในการบริหารอีกสามปีข้างหน้า ผมก็เตือนแค่นี้สำหรับปีนี้ไม่อยากจะให้คิดมาก ผลบวกก็มีปัจจัยบวกก็มี แต่ปัจจัยลบจะมากกว่าปัจจัยบวก ขอของขวัญที่ประชาชนอยากได้ ไม่ใช่ไปของขวัญที่จะให้ประชาชน ขอแค่นี้ครับ วันนี้สวัสดีทุกทุกท่านนะขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้นายกนะครับ โชคดีด้วย ขอให้คุณพ่อโชคดีด้วย ขอให้ประเทศไทยโชคดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ